วันนี้เรามาพักผ่อนแบบชิลๆแบบ slow life
มาเที่ยวกันสนุกสนุกกิจกรรมสุด exclusive ของเราที่เราคิดกันมาแล้วเนาะ
ใครคิด ไปเลย
ไม่ดูโจทย์มึงก่อนเหรอ
อุ้ยจะสิบนาทีแล้ว
เขาจะเรียกกันว่าหาดช้างหลาง โอ้สวยจอดเขตไหมตรงนี้ตรงนี้มันเป็นทรายแล้วไปเป็นที่พักริมชายหาด
มันไม่ใช่เป็นแค่ที่พักนะ แต่มันมีคาเฟ่ด้วย
อืม
มันมีอะไรหลาย ๆ อย่าง ให้ทุกคนดูว่ามีกิจกรรมอะไรให้พวกเราทำบ้าง
กับหนึ่งคืนที่นี่กับ Dugong Village ไปจ้าสวัสดีครับวันนี้กลับมาแล้วกับ My Life Day My Life Day แล้วตกลงมีไม่มี
ไม่ไร ถ้ามันมีมันจะมีชื่อนี้ขึ้นมาล่ะ The first vlog of the year
ใช่เป็นทริปแรกของปีเลยแล้วก็เป็นงานแรกที่เราจะไปกันวันนี้บอกเลยว่าน่าไปมากเป็นที่พักริมชายหาด
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเหี้ยอะไรไหมไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นที่ไหน
Let's go
Let's go เลยปากเมงจะห่างจากตัวทับเที่ยงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โลได้นะ
อืมประมาณนั้นใช้เวลาเดินทางจากตัวเมือง ถ้ามารถยนต์ก็ประมาณ
สี่ห้านาทีครึ่งชั่วโมงอะไรนั้นอ่ะ
อืมใช่ เป็นหาดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดตรัง
คน มี ใช่เป็นน่าจะเป็นอันดับต้นๆเลยแหละที่ว่าเขามาเที่ยวกันเยอะเพราะมันเข้าง่ายเดินทางสะดวกและตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงแรมไม่
ดู
รีสอร์ทปะ
เรียกว่าเป็น Dugong Village ดีกว่ามัน
ดูกองวิลเลจ
ใช่ มันไม่ใช่เป็นแค่ที่พักนะ แต่มันมีคาเฟ่ด้วย
อืม
มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่วันเนี้ยเราจะมาให้ทุกคนดูว่ามีกิจกรรมอะไรให้พวกเราทำบ้าง
กับหนึ่งคืนที่นี่กับ Dugong Village ไปจ้าคือตอนนี้เราก็เพิ่งรู้แล้วว่าตรงนี้มันไม่ใช่หาดปากเมงแต่มันคือติดฝั่งของหาดช้างลางแล้ว
อืม หาดฉางหลางก่อนถึงที่พักเนี่ยมันจะมีข้ามสะพานมาข้ามสะพานปุ๊บจะเป็นหาดฉางหลางแต่ก่อนเนี้ยจะเป็นหาดปากเมงก่อนที่เราจะเช็คอินเนี่ยก็มาหาอะไรแบบกินนิดนึงเพราะว่านี่คาเฟ่อยู่ด้านหน้าเลยอ่ะ
ครับอืม โอ้ย คาเฟ่ เราจะพาไปดูบรรยากาศว่ามันจะสวยแบบที่ก็เคลมไหมว่าพระอาทิตย์ตกที่นี่คือสวยจริง
ใช่ เพราะว่าวันนี้เรามาพักผ่อนแบบชิลๆแบบ slow life
ๆมาเที่ยวกันสนุกสนุกเดี๋ยวเราดูกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะตอนนี้ไปหาอะไรกินก่อน
อืม เอ่องวดนี้มีศูนย์หนึ่งไหมคะขอสองใบ
หมดหมดอะไรวะ
คาเฟ่ที่นี่ตกแต่งเป็นยังไง
เรียกว่าคลาสสิกได้ไหม
ก็ได้นะเหมือนอย่างเช่นเอาไม้อะเอาไม้แบบเหมือนกับเรือที่พังแล้วอะแล้วก็เอามาทำเป็นแบบตกแต่งพวกทุ่นพวกอวนอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาตกแต่งต่อให้คุณไม่ใช่แขกที่เข้าพักก็มากินได้คาเฟ่ตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงห้าโมงเย็นเปิดทุกวันกินเสร็จเนี่ยจะไปเช็คอินเพราะว่าเคาน์เตอร์เช็คอินอยู่ตรงนี้
ยังไง อ่า เดี๋ยว ไปเช็คอิน reception ก็คือจะอยู่ตรงคาเฟ่นี่แหละ
เรากำลังเดินไปห้องพัก ระหว่างทางห้องพักเนี่ยจะเจอกับอะไรบ้างมาดูดีกว่า
มีอะไรโรงอาหารเอ้ยโรงอาหารเหรอช่วยจัด
โดยรอบ ห้องอาหาร คนที่น้อยอย่างนั้นนี่ไงนี่ไงป้ายเนี่ยป้า
ตรงนี้ป่ะ
room ไปทางนี้ restaurant ไปทางนี้คาเฟ่
ไหนป้ารูมไม่เห็นชี้ไปเลยว่าทางไหน
เออว่ะ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็จะมีแบบ
อ๋อตะวันน้ำอยู่นี่เอง
pool bar นี่ไง pool bar
เออแล้วกูหาห้องก่อนดีตอนเนี้ยเลขห้องอะไร
หนึ่งสองศูนย์หก
แสดงว่าชั้นหนึ่งที่หมายแล้วมีเลขสามตัวนะ
น่าจะชั้นสอง
มีแต่เลขสามตัวเหมือนนั้น กูว่าผิดทางอ่ะตอนเนี้ยอ่ะ
ไม่ใช่
หนึ่งสองต้องชั้นล่าง
กูว่าอาคารหลังปะ
เออไปเอาดูข้างนอกที่
ด้วยความที่ว่าเราอ่ะอยากที่จะมาแบบดูบรรยากาศโรงแรมเฉยๆเราไม่ได้ต้องการแบบจะมาอะไรเข้าใจไหม
อ๋อ คือไม่ได้หลงใช่ไหม
ไม่ได้มาผิด
เนี่ยถามไหมถามก่อนดีไหมถามดีกว่า
ตอนนี้พี่เขาก็กำลังพาเราขึ้นไปห้องพักกันทุกคน สู่รู้กันเมื่อกี้สู่รู้ ใครที่มาแล้วแบบอุ้ยกลัวหลงอะไรเงี้ยไม่ต้องหลงนะ
ลงไหม
<laughs> แต่ไม่เป็นไรพี่เขาจะไปส่งเราถึงห้อง
ไม่คือ ความเป็นจริงอะคือเขาจะนำมาทุกห้องเลยแต่เราแบบ
เราสู่รู้ไงเราสู่รู้
รู้เยอะ
คีย์การ์ดนะคะเออเสียบให้ดึงได้เลยนะคะขึ้นไปถือแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกไม่ต้องเสียบแช่นะคะ
อ๋อได้
ค่ะคืนนี้หลับฝันดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ห้องที่เราได้นะทุกคนคือต้องบอกเลยว่าพักได้สี่ท่านเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสองเตียงเดี่ยวแล้วก็ข้างในจะเป็นเตียงใหญ่หนึ่งเตียงแล้วมองออกไป เป็นวิวสระว่ายน้ำทุกคน
สระว่ายน้ำ
โอ้ my god
ถ้าเกิดมาแบบสี่ห้าคนก็คือสนุกอะห้องนี้ก็คืออยู่รวมกันเลยอะ
ใช่ซึ่งคืนนี้อยากจะบอกว่าเมื่อเราเทไปหนึ่งคนเพราะฉะนั้นข้างนอกนี้ก็จะเป็นของฉันไปเลยหนึ่งคนมันเป็นห้อง
เนี่ย
Family ใช่ป่ะคือเข้ามาปุ๊บมันจะมีห้องนอนแยกเข้าไปข้างในอีกห้องหนึ่งแล้วก็ทั้งสองห้องจะมีแอร์และมีทีวีอีกดูห้องน้ำก่อนห้องน้ำคือจำเป็นมาก
อืม ไว้อาบอ่ะ
เฮ้ยนอนกี่คนก็ได้นะใครมาหกคนห้องน้ำก็นอนได้นะ
อ๋อตอนห้าคนคนอีกคนที่ห้าเราเนี่ย
นี่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดแล้วก็ออกไปไปดูกิจกรรมอะไรของมันที่มันเตรียมให้กูทำอีกแล้วไม่รู้
ไปดูกิจกรรม กิจกรรมสุด exclusive ของเราที่เราคิดกันมาแล้วเนาะ
ใครคิดกูไม่ได้คิดกูไม่ได้คิดตรงนี้จะเป็นโซนห้องอาหาร
ห้องอาหารแน่ๆแหละอยากให้ดูด้านในคืออย่างสวยจริง
แล้วก็
ยิ่งแต่งตอนเย็น
signature ก็คือต้องเป็นรูปพยูนนะเจ้าของเพจก็มีความคง concept dugong village
ทำไมอ่ะ
เออหุ่นเกลือพยูน
<laughs> ก่อนหน้านี้ผมนะเริ่มจองที่พักปุ๊บก็คือรีบขุดเลยทำเพื่อคอนเทนต์
ปั๊บ คนน้อย
<laughs> หัวเราแห้งจัดแต่ใจเลยตอนนี้หัวเราแห้งจัดเลย
คือเสียสละ
มันดูปลอมอ่ะมันดูปลอมอ่ะ
ตอนนี้หาดปากเมง
ใช่
จะอยู่ห่างจากที่พักเราประมาณสักสองกิโลน่าจะได้แล้วก็คือไม่ไกลนะคือจะมีขายของเยอะเนาะเยอะปะ
เยอะตอนนี้กูไม่ได้สนใจกูสนใจเกมเนี่ย
สำหรับภารกิจวันนี้คือ หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะกระดาษเปล่าหรอ
สี่ ห้าหก
ให้นัดเขียนตัวอักษร
ใบละตัวไม่อย่าซ้ำกันแล้วก็ห้ามให้เรารู้ด้วย
เออ
A few moments later.
พอแล้ว
นัทก็เขียนเสร็จแล้วมันจะเป็นตัวอักษรแต่ละตัวแต่ละตัวที่ไม่ซ้ำกันใช่จับฉลากก่อนแล้วเดี๋ยวบอกต่อ
คนละสามใบใช่ปะ
สามใบเลยเหรอ
สามใบภารกิจของเราคือสามร้อยบาทแบ่งไปคนละร้อยนี่ร้อยหนึ่งนี่ร้อยหนึ่งละร้อยหนึ่งซื้อของตามตัวพยัญชนะนี้อีกสิบห้านาทีเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้ว่าจะเจอไม่เจอตอนนี้สี่โมงห้าสิบห้า
ไปเลย
ไม่ดูโจทย์มึงก่อนเหรอ
ตอนนี้คือไปตลาดก่อนได้มอม้านอหนูอุ้ยได้ตัวไม่ยากด้วยนะ มอม้านอหนูคอควาย
งงออา ก็ กอไก่
ต้องไปเดินดูในตลาดเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรบ้างที่นี่
นี่เราการอยู่ไปทางนี้ตอนนี้
ตัวแรกนะจ๊ะต่อเต่าก็ปอปลา แล้วก็บอใบไม้
ก็ไก่นี่น่าจะได้ ไก่ทอดไก่ย่างตรงนี้มีส้มตำ
และที่สำคัญคืองบมันไม่เกินร้อยด้วยไง นี่แหละความลำบากเลย นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ปากเมงพลาซ่า กาแฟโบราณ ไอสัตว์ไม่ขาย
ค่ะ เจอแล้วทุกคนมอม้านอหนูคอควายใช่ไหมเราจะเอาเป็น มะม่วงดองครับหนึ่งแล้วก็เอาเอาน้ำ โค้กแก้วหนึ่งครับตอนนี้เราได้มอม้ากับนอหนูเหลือคอควายทุกคน
เพื่อนๆไปฝั่งตลาดหมดเลยแก เอาจริงเราไปร้านชำก็ได้หมดแล้วก็ ใช่ไหมได้ร้านเดี๋ยวเราเราก็นั่งรอเวลาเลยสวยๆ
อันนี้ใกล้เบื่อครับ ออ่างเอ็มร้อยห้าสิบเอ้ยได้เอ็มร้อยห้าสิบกว่าแต่อะไรครับ ได้มาสองอย่างแล้วตอนนี้งบเราเหลือประมาณหกสิบบาท
นี่ต้องต้องทอดรองเท้า เราได้แล้วทุกคน ง่ายไปป้าเอาเจง
ม่วงคือเอาเป็นน้ำมะม่วงหรือว่า
เอาเป็นเป็นใช่ฮะเราได้มาสองแล้วในเวลาตอนนี้แค่ยังไม่ถึงสามนาทีเราได้มาสองอย่างแล้ว คอควาย
คอควายอะไรดีทุกคน คอควาย
อีเติ้ลต้องได้กอไก่แน่ๆเลยทุกคน
<laughs> อย่าแล้ว
ได้สองอย่างแล้ว
เร็วจัด
ง่ายอ่ะง่ายไปเปล่าก็คือทำภารกิจสำเร็จแล้วใช่ปะ อืม
หรือว่าเราซื้อไอติมไปดิแต่มันไม่ใช่ตัวอักษรนะแต่เราอยากกิน เสร็จแล้วอ่ะ แอบไว้แอบไว้ก่อน
แล้วเราก็ทำเนียนว่าเรายังไม่ได้เอ๊ะเป็นไงหัวหมอสุดๆ
ขอบคุณครับ จริงๆคอควายก็คือโค้กก็ได้นะ เอาจริง แต่คอควายจะอะไรวะ ควิกเหรอ หรือคานอ มีร้านขายพวกแบบ อะไรบ้างไหมวะ โอ้หายากมากทุกคน
ร้อนจัดตอนนี้ วุ้นมะพร้าวงองูอะไรวะ งองูสับปะรด หมึกย่างงองู เดินมาตอนนี้คือหมดทางแล้วแล้วเรายังไม่ได้เลยอันสุดท้ายก็คืององู ตอนนี้เวลายังเดี๋ยวเราจะกลับไปที่รถแล้วก็เดินไปอีกฝั่งหนึ่งว่าจะมีอะไรบ้าง
ตอนนี้ต้องหาร้านค้าที่มันเป็นแบบ ต้องหาควิก มาม่าควิกคอควาย อุ้ยจะสิบนาทีแล้ว
หาดปากเมงเราก็จะชมสวยๆหาดปากเมงไปนะจ๊ะณจุดๆนี้
เราพบผู้ท้าชิงนะคะ ผู้เข้าแข่งขันหนึ่งคนแล้วกำลังวิ่งมาแล้วนะจ๊ะ
ทุกคน ร้านค้าปิดอ่ะ
นัดครบหรือยัง
สองอย่างแล้ว ครบแล้วเหรอ
คือครบตั้งแต่แปดนาทีอะตอนแรกจะเดินไปที่ตลาดอะขี้เกียจ <laughs> แล้วก็เดินสวยๆอยู่ตรงนี้แหละ
ตอนนี้คือเหลือแค่งองูแล้ว งองูเนี่ยเป็นร้านของเล่นอยู่ตรงนี้ ของเล่นเหรอของเล่นงองูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลาบน้ำตก ไส้ย่างก็ไม่ได้ต้องกลับไปไปดูฝั่งนู้นละเหลือเวลาอีกห้านาทีแล้วประมาณห้านาทีนิด
A few moments later.
ๆตรงงานเสร็จเร็วสุดอะเมื่อกี้
ใช่ ก็ตอนเราเห็นฝั่งนู้นไปสองคนแล้วเราก็เลยไปฝั่งนู้น มีต่อเต่า
เต้นเต้น
บอใบไม้ แล้วก็ปอปลา ไม่ยากมากตะวัน
ตาตาตะวัน <laughs> ตาตับแล้วเข้าร้านเดียวด้วยนะ <laughs> ปาร์ตี้
ปา บอใบไม้หานานอยู่นะบันบัน
บันบัน
มันมัน
แต่ว่ามีแถมมาแล้วอันนี้อยากกิน <laughs> บราว
<laughs>
คอนเนคเตอร์
นี่
มานี่แล้วต้องบอกใบไม้ด้วยนะ
ใช่
ตอนนั้นได้นอหนู มอม้า
หนุ่มมามา
และก็ได้คอควาย น้ำโคก
มันเอาน้ำไว้หน้า <laughs> ยี่จัดหนูเอาน้ำไหมมามา
มะม่วงดองคอควายก็คือ คอก ตอนนี้ต้องมีกอไก่กูว่า
มา
กอไก่เลยรอแหละก็มีกอไก่เอาอ่างงองูกอไก่เมื่อกี้ร้านแรกเลย
ไก่ทอด
ได้เลยเอ็มร้อยห้าสิบอยู่ร้านเดียวกันเลยกับอันนี้ไก่ทอดได้เป็นไก่ทอดแล้วก็อันที่สามงองู
ร้อยห้าสิบ โอ้งองูยากอยู่นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
ไม่ได้หรอ เติ
เฮ้ย
้ นทำไมไม่เข้าร้านของฉัน
ก็แล้วไม่มีเดินมาแล้วเมื่อกี้
ภารกิจนี้ถือว่าเฟลนะคุณต้นเฟลนะคะ
มาเฟลอยู่คนเดียวเลย
เออ
ถือว่าเฟลคนเดียวเลยวันนี้
ใช
แล้วมีใครกิ่น
ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะแล้วเนี่ยห้าโมงกว่าแล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่ที่พักแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอาจักรยานมาปั่นแล้วก็ไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกกันเสร็จแล้วตอนค่ำบอกเลยว่าของอร่อยน่าจะเยอะอยู่แหละ
อ่าห้าโมงกว่าแล้วอืม อืม
มาทั้งวันเนี่ยก็รอตอนค่ำนี่แหละจริงๆ
เพื่อ
เราก็จะมาปั่นจักรยานเพื่อไปฝั่งตรงข้ามดูพระ
ไม่ไกลนะ
ใช่เพื่อดูพระอาทิตย์ตกดินก็คือจากหน้าที่พักเนี่ยข้ามไปนิดเดียว
คือจริงๆคือเดินได้เลยอ่ะ
ใช่แต่ว่าเราปั่นจักรยานดีกว่าเอาคอนเทนต์เอาคอนเทนต์
กะกะเลย <laughs> โอ้เยโอ้เยโอ้เย ออกมาด้านซ้ายเป็นอุโมงค์ต้นสนแล้วก็ตรงข้ามเลยฝั่งตรงข้ามโรงแรมเลยจะเป็นทางเข้าไปที่หาดเขาจะเรียกกันว่าหาดฉางหลาง โอ้สวยระวังลื่นระวังลื่น จอดเข็นไหมตรงนี้ตรงนี้มันเป็นทรายแล้วไป
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเดินมาง่ายกว่า
มันเป็นทราย
ทำไมเข็นแล้วมันเร็วกว่า
ความ <laughs> โอ้แต่ว่าขยะเยอะมากอะดูดิ ไปอีกแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงกว่าตอนพระอาทิตย์ตกเป็นไงด้านหลัง
สวยมากมันไม่ได้ไกลจากที่พักเลยเว้ยแค่ข้ามถนนมาก็คือถึงแล้วอ่ะ
ใช่แต่แค่เราปั่นจักรยานมาแล้ว
ใช่
แล้วตรงนี้มันเป็นทรายไงมันจักรยานมันปั่นไม่ได้ก็เลยค่อนข้าง
ถูกจะเอาแบบสบายตัวก็เดินเดินมาก็ได้เพราะมัน
เดิน
เดินมา
ไม่ได้ไกล
ชิ
ชิวๆ
เลย
ลมาก
อ่ะจริง
นิดเดียวเองเนี่ยสวยมากทุกคนคือแนะนำเลยถ่ายไว้ถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวเอาไปแคป
ใช่ใช่
ฝากด้วยนะว่าใครที่จะมาเที่ยวที่เนี่ยก็ช่วยรักษาความสะอาดกันด้วย
ใช่ แต่เราดูพระอาทิตย์ตกสวยๆอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนมื้อเย็นเลย ไม่ถ่ายด้วยนะการถ่ายฝั่งอื่นด้วยนะ
ซึ่งตอนนี้อาหารเนี่ยยังมาไม่ครบนะอันนี้แค่บางส่วนที่เราสั่งไป
อ่าอันนี้คือแค่คร่าวๆใช่มันไม่ได้รวมอยู่ในเซ็ตราคาห้องอันนี้คือแล้วแต่จะสั่งเลยใครมากี่คนจะสั่งเท่าไหร่ก็คือตามสะดวกเลย
ใช่ มื้อเย็นมื้อค่ำก็คือฝากท้องที่นี่ได้
อย่างเช่นอันนี้ที่เราได้วันนี้ก็จะเป็นเซต
เป็นปิ้งย่างเกี่ยวกับยากินิกุก็จะเป็นแบบสไตล์เกาหลี
ปิ้งย่าง ไม่ใช่
สไตล์ญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นแต่ต้องเป็นสไตล์สไตล์คนใต้ด้วยนะอยากกินนี่อยากกินนี่อยากกินนี่กวนเข้าใจไหมอันนี้คือซีซ่าสลัดผักที่อยู่ในจานเนี้ยมันคือผักที่อยู่ในกระถาง
แล้วถ้าเป็นสไตล์ไทยอ่ะ ไทยใต้ใช่ไหม ผักสดที่ปลูกไว้ด้านหน้าประตูทางเข้าเลยนะ
ออร์แกนิกปลอดสารพิษแน่นอนแล้วก็เป็นผักที่คนในชุมชนเขาปลูกกันด้วย
คือเป็น ของคนในชุมชนใช่ใช่มาแบบติดกระถางเป็นต้นมาเลยแล้วก็ตัดสดเลย
จะเอาจะงัดจากกระถางขึ้นมาเลย ยำแซลมอน
รออันนี้อยู่อันเดียวเลยนะเมื่อกี้
ยำแซลมอน แล้วก็จะเป็นปลาดิบยากินิกุ
ที่บอกไปสูตรจากญี่ปุ่นจากเชฟที่เคยทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ซึ่งมีระยะเวลา
สิบหกวัน
พาสปอร์ตผ่านผ่านผ่าน
ปัดปอด
พาสปอร์ตผ่านหรือเปล่า
สูตรจากที่ทำงานญี่ปุ่นมาสิบหกปี
สิบหกปี
เลย
แล้วไม่ใช่ปีธรรมดานะปีแสงด้วย
โอ้ชิบหายแล้วอายุเท่าไหร่วะเนี่ยสิบหกปีแสง
เราขอตัวกินก่อนดีกว่าโอ้ยลืมบอกไปว่าเดี๋ยวเราจบจากบนโต๊ะอาหารเราจะไปต่อ
ยังไม่หมดกิจกรรมยังไม่หมด
ไปต่อ
เออยัง
เราจะไปริมสระ
อุ้ย ยังมีคนเล่นน้ำอยู่ตอนนี้
มีพูบาร์เดี๋ยวจะไปดื่มเครื่องดื่มเบาๆก่อนนอนเป็นม็อกเทล
อืม ม็อกเทลไม่มีแอลกอฮอล์
เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ ตอนนี้เราได้เครื่องดื่มมาเรียบร้อยแล้วทุกสิ่งอย่างต้องเน้นย้ำเลยนะว่าเครื่องดื่มทุกแก้วที่กินอยู่ตอนนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ส่วนอีตัวเนี้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ ม็อกเทลแบบ no แอลกอฮอล์
บรรยากาศคือจริงๆคือนั่งชิลมากแต่นี้
ชิลไม่ชิลดูดิ
นั่งเหมือนอยู่บ้านนะ
วันนี้คือเต็มที่วันนี้เราก็ขอจบวันที่สาม
บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้
บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ทุกคน ตอนนี้ก็เจ็ดโมงนิดๆ เป็นเวลาที่คุณเติ้ลเขานัดเราว่าต้องตื่น เมื่อกี้ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกคุณเติ้ลเขาดังแล้ว เดี๋ยวออกไปดูกัน ไป นี่คือสภาพของคนที่บอกเราว่าเจอกันเจ็ดโมงตื่น เจ็ดโมงแล้วค่ะ ไอคนนัดเจ็ดโมงค่ะ
มึงยังไม่ห้านาทีเลย
<laughs> ไปอาบน้ำค่ะทุกคน เย้ตื่นมาได้บรรยากาศสดใส
<laughs> เสียงมันยังไม่ตื่นนะเราอะ
มองไปตรงนี้มันจะเป็นบ่อใช่ป่ะก็จะมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมเว้ยก็คือจะมีการบำบัดน้ำเสียก่อนถือว่าเป็นโรงแรมที่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมมาก
อืม ใช่ ใช่มันหลายๆอย่างนะทั้งแบบอย่างแยกขยะก็เหมือนกันแล้วก็งดพยายามรักทั้งระบบนิเวศแล้วก็เกี่ยวกับชุมชนด้วยพวกนี้ก็พยายาม่ที่ว่าอยู่ด้วยกันได้อย่างดี
ใช่ วัสดุที่ใช้ ใช เขาจะใช้ผักตบชวาด้วยนะในการบำบัดน้ำเสีย
อืมไปเราไปไหนก่อน
เอาไปเบรคฟาสต์
ได้ครับเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ด้วยนะ
เออเดี๋ยวก็ดูว่าเป็นยังไง อาหารเช้ามื้อเช้าเนี่ ถ้าเกิดว่าเหลือเขาจะมีเอาเศษอาหารน่ะแยกใช่ปะแยกพวกพลาสติกแยกวัสดุอะไรที่กินไม่ได้ออกอาหารที่เหลือ ชาวบ้านจะมารับและเอาเศษอาหารเหล่านี้ไปให้เป็ด แล้วเมื่อมีผลผลิตไข่เป็ดออกมาทางที่พักอ่ะก็จะไปอุดหนุนไข่เป็ดอ่ะเอามาใช้ในโรงแรมคือเป็นวัฏจักรที่แบบ
ก็เหมือนแบบอยู่ร่วมกับชุมชนด้วยไงใช่แล้วอาหารแต่ละอย่างน่ากินมากแบบเลือกได้เลยจะกินแบบไทยๆจะกินข้าว
น่าสนใจมาก
breakfast อย่างนี้หรือว่าเป็นขนมเป็นสลัดอะไรก็มีเยอะแยะเหมือนกันโอ้ได้มาอีกบราวนี่ด้วย นี่ตอนนี้เราออกมาแล้วก็เจอเลยกับอุโมงค์ต้นสน
ไม่ต้องขับรถไปไหนไกลอ่ะเดินออกมาก็ได้มุมถ่ายรูปแล้ว
แล้วมันเป็นจุดเช็คอินของที่นี่ด้วยนะที่หาดปากเมงตรง
นี่ไงเห็นไหมจุดเริ่มต้นอุโมงค์ต้นสนเนี่ย
มาถ่ายก็ต้องระวังรถกันด้วยตรงนี้เอาจริง
เออแต่ตอนตอนนี้คือเดินทางแล้ว
ๆเดินตรงกลางเลย
ไม่มองหลังด้วยนะ
<laughs> เกิดตื่นมาเช้าแบบหกโมงเช้าเจ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาปั่นจักรยานแบบชิวๆอ่ะ บรรยากาศคือได้เลย ใครเป็นคนแมทสีให้ครับเสื้อชมพูจักรยานชมพูรองเท้าก็ชมพู เป็นอีกที่หนึ่งอยู่ตรงใกล้กับที่พักเราเลยสะพานปากเมงเรามาประมาณเกือบสิบโมงแล้วแดดมันก็จะแรงๆหน่อยแต่ว่า feel นี้ได้เลยกับทะเลตอนเช้าที่ไม่ค่อยมีคนมาดูเพราะส่วนใหญ่เขาจะมาดูพระอาทิตย์ตกกัน ก็จะมีพี่ๆมาตกปลาอะไรอยู่แล้วมุมตรงนี้เพราะว่า feel มันได้จริงๆ
การพักผ่อนในครั้งนี้ก็คือต้องบอกว่าการพักผ่อนที่อยู่เฉยๆไม่มีอยู่จริงที่พักก็คือมีความเป็นแบบ Green Hotel การบริการต่างๆก็คือแบบเลิศประทับใจจริงๆนะพูดสวัสดีตลอดใช
ยกมือไหว้ทักทายต่ลอด
คือมีการมีความแบบ greeting แขกตลอดเลย
ใช่โอเค
เรื่องอาหารการกินก็ไม่ต้องพูดถึงคือทุกคนเห็นไปในคลิปเลยว่ามันเลิศจึ้งจริงๆทริปต่อไปเราจะไปกินเราจะไปเที่ยวเราไปพักผ่อนกันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมดูคลิปเก่าๆแล้วก็รอติดตามชมคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง My Life Day หรือว่าของคุณ callme tle กันด้วยสำหรับวันนี้แล้วก็ขอตัวลากันก่อนนะคะ
ใช่ สวัสดีครับคลิปต่อไปเราน่าจะไปหาดลาดบางคนใส่ชุดนักเรียนไป
คุ้นๆนะเหมือนไปมาแล้ว
<laughs>